นี่คือกุ้งแม่น้ำเผาเขาจะมาเสิร์ฟ หนึ่ง สอง สาม สี่ ส่วนนี้เป็นแซลมอนซาชิมินะครับเขาจะเสิร์ฟมาบนไชเท้าขูดนะครับแล้วก็จะมีน้ำถุงน้ำแข็งนะครับนี่คือ honey toast ไข่เค็มลาวาแล้วก็มี icing มาให้ด้วย สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Channel ลายแทงช่องของคนชอบกินกับการรีวิวที่ละเอียดที่สุดกับผมโอนะครับ วันนี้ไม่ใช่ Chef's Table ที่ไหนนะครับ วันนี้เป็นบ้านเราเองนะครับ ถือเป็นช่วงเปิดตัวรายการใหม่เลยนะครับ ก็คือลายแทง Delivery นะครับ ในช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้จะเป็นรายการที่รีวิวอาหารที่ Delivery หรือบริการส่งถึงบ้านนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะเปิดตัว อี พี แรกกันด้วยร้าน Copper Buffet นั่นเอง ซึ่งเป็น Copper แบบปกติเนี่ยจะเป็น Fine Dining Buffet ใช่ไหม แต่เมื่อเขาทำเป็น Delivery เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ อย่างแรกถ้าใครอยากกินนะครับ เข้าไปในมือถือเรานะครับ เปิด Safari ก็ได้หรือจะโหลดแอป Hungry Hub มาก็ได้นะครับ Hungry Hub H U N G R Y H U B dot com นะครับ ก็เข้าไปนะครับ แล้วก็ search ที่เป็น Hungry Hub at Home แล้วก็เข้าไปในร้าน Copper Buffet เขาจะมีแพ็กเกจราคาตั้งแต่ราคาเริ่มต้นนะครับ จนถึงราคา หนึ่งสี่เก้าเก้า แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็สามารถเลือกเมนูได้ สาม หมวดนะครับ หมวดละกี่อย่างก็แล้วแต่ราคานะครับ วันนี้เรามารีวิวเป็น หนึ่งสี่เก้าเก้า นะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูนะครับ ของทั้งหมดที่เราได้เนี่ยถือว่าถ้ากิน สอง คนเนี่ย โอ้โห ก็ถือว่าแบบเยอะมากๆกันเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งที่เนี่ยนะครับเขาจะคิดค่าส่งเนี่ยก็คือ เอ่อ ห้าสิบ บาทแรกนะครับ ทางร้านจะเป็นคนจัดส่งให้นะครับ แล้วก็สามารถเลือกไปรับเองที่ร้านก็ได้นะครับ หรือจะเลือกบริการจัดส่งก็ได้ ก็จะมีการคิดค่าบริการจัดส่งไปแล้วแต่ละพื้นที่นะครับ ก็ลองไปดูรายละเอียดในเว็บไซต์ดูเอาละกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราอาจจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ แต่ว่า Copper เขามีโปรโมชั่นด้วยนะครับ ถ้าไปรับเองเนี่ยเขาจะฟรีซุปเห็ดทรัฟเฟิลอีกหนึ่งอันนั่นเองนะครับ นี่ปกตินะครับ เราจะอยู่ในรายการที่เลือกด้วยแต่เนี้ยได้ฟรีมาอีกหนึ่งอันนะครับ เพราะวันนี้เราไปรับมาเองนั่นเองนะครับ ก็เป็นแบบ grab and go สั่งนะครับ จองวันเวลาไว้ว่าเราจะกินตอนไหนเวลาเท่าไหร่แล้วก็ไปรับได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอาหารกัน อาหารเนี่ยเขาจะมาเป็นกล่องแบบนี้ เดี๋ยวเราจะไปแกะก่อน unbox เราอยากให้ดูนะครับ ฝาเนี่ยอย่างแรกเขาก็จะมีเป็นโลโก้อันนี้มาให้ด้วยนะครับ กุ้งแม่น้ำเผาเขาจะใส่มาในเป็นกล่องแบบนี้นะครับ สเต็กมาเป็นแบบนี้นะครับ ความสุกใช้ได้เลยขนาดเรากลับมาบ้านนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆเลยทีเดียวนะฮะ นี่ก็เป็นสเต็กปลาแซลมอนนั่นเอง ส่วนซอสที่เป็นอะไรต่างๆเขาจะแพ็คมาอย่างแน่นหนาในนี้นะครับ ก็ถือว่ามิดชิดดีมากเลย แล้วก็อันนี้จะเป็นกะเพราวากิวไข่ออนเซน ไข่ออนเซนเขาจะใส่แยกแบบนี้มาให้นะครับ แน่นหนามาก แล้วก็ซีลแบบนี้มาอย่างดีนะครับ ขนมเดี๋ยวยังไม่แกะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือวากิวนะครับ จะใส่แพ็คน้ำแยกมาให้กับเครื่องปรุงแยกมาให้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ซุปเห็ดทรัฟเฟิลมาแบบนี้ เนี่ยเขาจะแถมซุปถ้วยหนึ่งเลยถ้าเราไปรับเอง การซีลถุงซุปนะครับ ก็มาเป็นแบบนี้เลย แล้วก็ซุปยังมีอุณหภูมิที่อุ่นถึงไปทางค่อนข้างร้อนเลยนะครับ แต่ปกตินะถ้าเราใช้บริการจัดส่งเขาเนี่ยเอ่อรถมอเตอร์ไซค์ที่จะส่งส่วนใหญ่มันก็เป็นถุงเก็บความร้อนด้วยใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เรา รถเรามาเองเนี่ยไม่มีเก็บความร้อนด้วยนะ ก็ถือว่าซุปยังร้อนอยู่ใช้ได้เลยนะครับโอ้ถือว่าเยอะนะ เอาจริงถ้ากินสองคนเนี่ยมีจุกนะครับหนึ่งสี่เก้าเก้าเสียดายอะทำไงในเนี้ย เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเอาหลอดเจาะดูด จริงๆเอาหลอดเจาะดูดเลยก็ได้นะ มีคนถามว่าแบบอยากให้เรารีวิวบ้านนะครับ เออ เรายังแต่งไม่เสร็จอะ <laughs> นะครับ โอเค แล้วเขาให้ตะเกียบแบบนี้มานะครับก็เป็นซองแบบนี้ ฉีกออกมาจะเป็นตะเกียบแบบนี้นะครับ แล้วก็มีเป็นช้อนนะครับ ก็จะมาเป็นชุดพร้อมกับทิชชู่แบบนี้เลย ไม่รู้สถานการณ์โควิดจะเป็นยังไงเนาะนะครับ ถ้าใครดูคลิปช่วงนี้ก็ลุ้นกันไปด้วยกัน ไม่รู้จะอยู่กันเราไปนานเท่าไหร่ แต่ถ้าใครดูคลิปนี้ตอนที่โควิดจบไปแล้วนะครับ ก็คงเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์เนาะที่ทำให้ร้านแต่ละร้านมีไอเดียในการทำ Delivery เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะฮะ ก็เดี๋ยวเราชิมจาก signature ของ Copper ก่อนเลยแล้วกันเนาะ นี่คือ signature อันหนึงเลยก็คือซุปเห็ดทรัฟเฟิล นี่ มันเค็มอ่อนๆหอมทรัฟเฟิลที่เป็นความหอมแบบกำลังดีไม่ได้มากเกินไปอ่ะ ความเข้มข้นของเนื้อซุปจะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่ข้นแล้วก็ไม่ใสมากไป คือด้วยความที่รสชาติมันมันอยู่แล้วอะถ้ามันข้นกว่านี้มันจะเป็นความรู้สึกที่แบบเลี่ยนอะนึกออกไหมดังนั้นเราว่าเขาทำความเข้มข้นได้กำลังดี เอาเป็นว่านะอุณหภูมิมัน คือกำลังใช้ได้เลยอะอย่าลืมนะนี่คือ สามสิบ นาที แล้วก็อันนึงที่อยากควรจะรีวิวเป็น อันถัดไปและเร็วที่สุดก็คือ อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อวากิวนั่นเองสั่งเป็นหมูก็ได้นะครับ เลือกเป็นหมูก็ได้เนื้อก็ได้อันนี้จะเป็นพริกเผาแล้วก็น้ำส้มนะฮะแล้วก็จะเป็น น้ำซุปอ้อมีกระเทียมเจียวมาให้ด้วยนะครับกระเทียมเจียวเนี่ยกดดูยังได้ยินเสียงกรอบๆอยู่เลยนี่ ไม่อยู่นี้เขาก็จะเป็นเนื้อในปริมาณเดิมนะครับที่เราทานที่ร้านนั่นเอง พอเป็น Delivery เขาก็จะควบคุมความสุกแบบมีเดียมไม่ได้เนอะเพราะว่าเนื้อแบบนี้มันมันบางอยู่แล้วใช่ไหมนี่เราก็จะเทลงไปใน เนาะก็ต้องเทน้ำลงไปในเนื้อเนาะโอ้ล่างๆข้นมากอะเครื่องแบบ เยอะมาก เราไม่ปรุงเพิ่มนะ นี่ความเข้มข้นนะครับ เป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวขอชิมน้ำก่อน หวานนำเผ็ดในคอ ตัดด้วยเปรี้ยวนิดนึง เค็มหน่อยๆ เป็นซุปที่เข้มข้นมากนะครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกเส้นได้ด้วยนะ อืม เนื้อนุ่ม หอม รสชาติน้ำซุปที่นี่เป็น signature ของเขาเลย อะไรต่อดี ซูชิ ซูชิต้องรีบชิม นี่นะฮะ เป็นซูชิแซลมอน อืมแซลมอนเนี่ยพอเขาถูก burn เนี่ยมันจะมีความนุ่มกว่าแซลมอนที่เป็นซาชิมิ ลืมบรรยายรสอันแรกเลยอะ แต่เป็นว่าเราก็จะได้กินซูชิแซลมอนที่มันเป็นสี่โทนแล้วกันเนาะ ตัวข้าวมีรสชาติหน่อยๆนะเป็นเปรี้ยวเค็มนิดนึงแล้วตรงด้านบนจะคล้ายๆมิโซะหรอมีหวานเค็มนี่เราก็จะเป็นโทบิโกะ เป็นความนุ่มของแซลมอนแต่ว่าสัมผัสของแซลมอนที่มันถูก burn เนี่ยมันจะสากลิ้นกว่าแซลมอนที่เป็นแซลมอนดิบเลยนิดนึงนึกออกไหมแซลมอนดิบมันจะแบบไหลลื่นไปบนลิ้นอันนี้มันก็จะมีความสากนิดหน่อยแล้วก็จะมีความกรุบๆของโทบิโกะ แทรกเข้ามานิดนึง เติมให้รสสัมผัสมัน มันมันหลากหลายมากขึ้นส่วนนี้เป็นแซลมอนซาชิมินะครับเขาจะเสิร์ฟมาบนไชเท้าขูดนะครับแล้วก็จะมีน้ำถุงน้ำแข็งอันนี้ คือพอเขาน้ำแข็งใส่ถุงมาก่อนเนี่ยดังนั้นเนี่ยน้ำแข็งมันจะไม่ละลายมาที่แซลมอนแล้วก็มีถุงวาซาบิ งานละเอียดนะเนี่ยทุกอย่างมันต้องแบบแพ็คมาเป็นเล็กๆน้อยๆหมดเลยอะจริงๆงาน Delivery เป็นงานที่แบบทุกร้านจะต้องแบบเปลืองทรัพยากรนี่นะครับลายประมาณนี้ แซลมอนเนื้อแน่นหนักมากเต็มคำวาซาบิขึ้นกำลังดีปานกลางไม่เยอะมากไปนี่กะเพรากะเพราอันนี้เป็นอีก signature หนึ่งนะเป็นเมนูที่เพิ่งมีไม่นานใช่ไหม แต่ก็ถือว่านานพอสมควรนะนี่แล้วไข่ออนเซ็นเนี่ยเขาจะมาเป็นแบบนี้ข้าวสวยเขาเรียงเม็ดสวยเลยนี่เดี๋ยวจะเทอันนี้ลงไปนะ ชึบ โอ้ย ดูดิ อือหือ คือที่เอฟเฟกต์เยอะเนี่ยไม่ใช่เลยนะยั่วตัวเอง สั่งมาแล้วแบบกำลังหิวก็จะอารมณ์แบบเนี้ย กะเพรารสชาติเข้มข้นตัดด้วยความนวลของไข่ออนเซ็น ไข่จะมันกะเพราจะมีรสเค็มหวานกินกับข้าวจะกำลังดี ทีนี้สเต็กแซลมอนสเต็กแซลมอนมากับ อันนี้คืออ๋อมันบดเหรอ ที่ปกติเวลาอยู่ในจาน Copper เขาจะเอาเนี้ยไว้ข้างๆแซลมอนใช่ป่ะเวลาเขาวางแซลมอนเนี่ยเขาจะเอาช้อนปาดปื๊ดมารสสัมผัสมันจะคล้ายๆมันที่สากลิ้น แล้วเป็นครีมครีมครีมเลยอะแล้วนี้ก็โหหนืดๆแบบนี้ หวานๆซอสซอสเทอริยากิแบบเข้มข้นมากเลยแหละรสชาติหวานเค็มแต่ว่า พอด้วยความที่เราไม่ได้กินที่ร้านเลยอะเนาะตรงหนังเขาก็จะไม่สามารถเก็บความกรอบ ได้แต่ถือว่าอย่างอื่นก็ยังโอเคอยู่นะมันจะมีใครทำได้ไหมที่แบบเอาความกรอบตอนยังทอดใหม่ๆอืมสัมผัสยังมีกรอบๆอยู่นะมันเป็นหนังที่แบบนิ่มข้างนอกแต่ยังกรอบตรงกลางข้างในหน่อยๆนิดเดียวเฮ้ยแซลมอนยังเนื้อนุ่มหอมแซลมอนมากอันนี้ทำแซลมอนแล้วทำให้ได้ระดับความสุกแบบนี้ดูดิด้านนอกสุกแต่ตรงกลางยังมีความเป็นสีแบบนี้นี่คือความสุกที่กำลังดีมากๆเลยนะของการ cooking แซลมอน พอถ้าสมมติรสชาติมันเลี่ยนก็เอาเนี้ยตัดเข้าไปนะมันก็ได้ความนวลๆกลับเข้ามานิดนึงใช้ได้นะสัมผัสด้านนอกมันมันไม่ใช่แข็งแบบกระด้างนะจะเรียกว่าเออข้างนอกมันมัน hard หน่อยนึงแล้วก็ข้างในมันก็จะนุ่มอันนี้คือสเต็กเนื้อวากิวเขากะเวลาได้ดีมากเลยนะเพราะว่าการที่ทำสเต็กแล้วไม่ได้กินเลยเนี่ยดังนั้นถ้าการหยุดให้ความร้อนไปแล้วเนี่ยเนื้อมันจะยังสุกต่ออีกนิดนึงใช่ไหมแต่ยังได้เนื้อที่เป็นมีความชมพูมีเดียมแบบนี้ก็ต้องจิ้มกับนี่น่าจะเป็นเกรวี่เนาะมีเห็ดด้วย เนื้อนุ่มเลยอะซอสมีความนวลๆรสชาติจะแบบเหมือนเป็นสายกลางอะแต่มันจะมีความนวลๆไปนิดนึงเนื้อเขาทำได้นุ่มมากดีแล้วก็แบบไม่มีกลิ่นเอาจริงนะแบบเป็นเนื้อที่ความนิ่มดีมากอะมันไม่ได้อะไรในปากแต่มันนุ่มอะต่อไปนี่คือกุ้งแม่น้ำเผาเขาจะมาเสิร์ฟหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแบบนี้แล้วก็พร้อมกับน้ำจิ้มอ๋อลืมบอกสเต็กเนี่ยเขาให้มีดกับส้อมมาด้วยนะเอ้ยมีดแล้วก็ส้อมมีอยู่แล้วกับช้อนเมื่อกี้ใช่ป่ะกุ้งใส่ประมาณนี้ดูใกล้ๆหูมันให้ดูดูดิใครชอบกินหัวกุ้งนะทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ ช่วงเนี้ยจะทำเสียงลืมไปเรายังเหลือของคาวอีกหนึ่งอย่างนะครับนั่นคือกุ้งเทมปุระนั่นเองแต่ว่าเทมปุระเขาจะใส่มาในถุงแบบนี้นะครับแล้วเขาเจาะรูแบบนี้ด้วยคือของทอดเนี่ยเวลาเจาะรูแบบนี้มามันจะทำให้ความที่ความกรอบจะยังอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเยอะเยอะเท่าไหร่อยู่เยอะแค่ไหนนะฮะเสิร์ฟน้ำจิ้มมาเป็นแบบนี้นะครับก็จะเป็นแน่นหนาเหมือนกับอันที่เป็นไข่ออนเซนนั่นเองนะครับก็ต้องแกะตรงนี้ออกก่อนโอ้แต่มือผมมันแผลบเลยมันมากอะมือ <laughs> แต่ว่ามันก็ช่างมัน นี่แทน เฮ้ย ยังกรอบอยู่ข้างนอกจิ้มไม่ได้อะอ๋อได้ได้เอียงหน่อย อืมมันยังกรอบอยู่อะแต่ว่า มือก็มันหน่อยนึงนะลืมบรรยายกุ้งแม่น้ำเลยคือกุ้งแม่น้ำเนี่ยกรอบสดนะครับ น้ำจิ้มก็ใช้ได้ดังนั้นความสดใช้ได้เลย กุ้งอันนี้ไซส์ใหญ่กัดกินได้สามคำน้ำจิ้มเค็มนำหวานตามรสชาติอ่อนๆเบาๆนี่อะไรอ่ะห่อเล็กๆขนมปังกระเทียมหนึ่งห่อเนี่ยคือขนมปังกระเทียมสองอัน เขาไว้กินกับซุปทรัฟเฟิล นิ่มหน่อยปกติลืมไปเลยว่าเขาต้องกินกับขนมปังกระเทียมด้านบนมีความฉ่ำเนย นี่นะครับนี่คือ honey toast ไข่เค็มลาวาแล้วก็มี icing มาให้ด้วยนี่ โหเยิ้มๆอ่ะ ต้องบังคับมือขวาเทให้ตรงบังคับมือซ้ายเล็งกล้องให้ตรงไม่ค่อยมีสมาธิเลย <laughs> นี่เอาไอ้นี่เทลงไป แล้วก็ icing ช่วงนี้เราอาจจะลงคลิปทีหน่อยนะครับ เป็นการช่วยเหลือร้านอาหารด้วยโปรโมทร้านให้ ให้ในช่วงนี้นะครับแต่ถ้าบ่อยก็อาจจะเป็นวันอังคารที่เพิ่มเข้ามานะครับแต่คงไม่บ่อยกว่านั้น ก็จะ นุ่มๆ feel กินขนมปังนุ่มๆกลิ่นไข่เค็มชัด ความหวานของซอสไข่เค็มเข้ามาก่อน แล้วก็มีความสากลิ้นของไข่เค็มสุดท้าย นี่คือช็อกลาวานะครับแล้วก็มี icing มาแล้วก็มีซอสอันนี้มา icing มันจะเป็นก้อนหน่อยหุยเซอร์ไพรส์ อุ้ยเมื่อกี้ไม่ได้กดอัด <laughs> แต่เห็นตรงนี้แล้วกันแบบเซอร์ไพรส์นะคือแบบ เฮ้ยเราไม่ได้คาดหวังแล้วนะว่ามันจะยังเป็นลาวาอยู่อ่ะ แต่ดูดิมันยังเป็นลาวาอยู่ หวานขมนิดนึง แล้วตัดด้วยรสเปรี้ยวของซอสราสเบอร์รี่ลงตัว ถือว่า หนึ่งสี่เก้าเก้าเป็นเมนูที่หลากหลายถ้าจะ เอามากินกันสองคนถือว่าเป็นมื้อที่อิ่มจุกๆเหมือนกินบุฟเฟ่เลยเพราะว่าสามารถสั่งเมนูเซต A ได้ถึงเก้าอย่างแล้วก็เมนูของหวานสองอย่าง A กับ B รวมกันเก้าอย่างซึ่ง A กับ B เป็นอะไรเดี๋ยวไปดูในในแอปกับในเว็บเอานะครับก็คือว่า อยากกินเมนูไหนซ้ำก็สามารถสั่งสองอันได้เหมือนกันคือสั่งซ้ำได้ด้วยนะครับถ้าสมมุติเรากินสองคนปกติเราไปกิน Copper บุฟเฟ่คนละเก้าเก้าเก้า สองคนก็ สองพัน แต่ถ้าเอาอิ่มประมาณเนี้ย กับจำนวนอาหารประมาณเก้าอย่างที่เราสั่งซ้ำได้เนี่ยเหมือนกับได้กิน Copper บุฟเฟ่ที่บ้านได้เหมือนกันนะ นะครับก็เป็นอะไรที่น่าสนใจลองดูนะครับลองกดเข้าไปใน Hungry Hub แล้วก็ลองสั่งดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เราก็ฝากเป็น อี พี แรกเอาไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตาม Channel ลายแทงทุกๆวันศุกร์ตอน ห้าโมงครึ่งถ้ามีคลิปที่ด่วนหรือกระทันหันก็จะมีวันอังคารเพิ่มเข้ามาด้วยแล้วเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ